ไปหาอีพ่อว่ะย่างพุ่นไป เออไปซ่องหาอีพ่อว่ะ หาอีพ่อ ไปพุ่นบ่ไปสวนหญ้าหั่นบ่ มาพี่มาพี่เออไว้พี่ พี่นะ ยิง ยิง <laughs> ที่ไปใส่หาอีพ่อไปย่างหาอีพ่อไป ไก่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  อันว่าตลาดอันอยู่นี่ อันเปิดซ่าซ่าพวกเจ้าอันเปิด10 โมงยังบ่แล้วยังว่าอันยังอันส่วนพนักอันส่วนคนอันคนขายเจียวเครื่องลงจากรถซัวสิได้ขาย บัดนี้ขายแล้วก็บ่แล้วยังสิได้ท่าคิวเจ้าต่อคิวกันซื้อผัก ร้านขายผักมีน้อยพวกเจ้า ประชาชนก็ต่อคิวกัน <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศเด้อ เห็นบ่บางร้านยังเปิดบ่แล้ว <laughs> 10 โมงตอนนี้กำลัง 10 โมงแล้วพวกเจ้าผู้ดีก็ได้ใกล้จะ10 โมงละประชาชนมาแล้วแต่ว่าร้านค้าก็ยังบ่เปิดบางร้านก็เฮ็ดอาหารก็ยังบ่แล้วเด้อพวกเจ้าเบิ่ง ใจเย็นเนาะคนฝรั่งนี่ขายเครื่องใจเย็นขนาดนะ